สวัสดีครับ
กระตุ้นด้วยเพลงสักหนึ่งเพลงครับ จากนักร้องในค่ายก่อน ขอบคุณครับพ่อยกนะฮะ แล้วมาฮะ
พี่ครับ พี่ครับ
เอ้ยทำไมอย่างเงี้ย
มารายการนี้มีแกล้งกันด้วยเหรอฮะเนี่ย
โอ้โห เอ้ยมันจะทำอย่างนี้ได้ไงมันไม่ใช่ตั๊กเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วมาทำเป็นมันขายหน้าหมดเลยพี่นุ้ยจัดการตั๊กเลยนะไม่ได้นะเงี้ย
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาคงกระเซ้าเย้าแย่กันเล่นคนรักก็มีคนเกลียดแล้วก็มีอย่าไปคิดอะไรมาก
โอ๊ยไม่ได้สิมาทำอย่างนี้ได้ไงเราเสียหน้าหมดเลยโอ้มันตั้งเกือบพันนะตรงนั้นนะไม่เอาต้องไปยอมพี่นุ้ยต้องจัดการให้ตั๊กนะไม่
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาอะ
ถือว่ามาช่วยพี่จิ้มเขากันแล้วกัน
แต่ตั๊กไม่เคยเนี่ยตั้งร้องเพลงมาตั้งหลายเวทีไม่เคยมีทำกับตั๊กแบบนี้ไม่เอา
ไม่เอานะไม่เอา
โอ้
พี่นุ้ย
โห คนเราเนี่ยโอ้โห ใจเย็นนะขวัญมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรกันเนี่ย
เอาก็ช่วยกันปอบไง
รู้ไหมเขาเป็นใครเนี่ย
ทำไมพุ่งมาขนาดนี้ทีละคนสิเว้ย
ไม่ห่วงด้วย
จะเข้ามาปอบก็ปอบกันทีละคน
เขาเรียกว่าเมียของพวกเรา
โอ้โห พูดซะเสียวแวบเลยนะเนี่ย นี่เมียหัวหน้าคนเดียว
จ้าจ้าจ้า
ไม่เป็นไรนี่ถ้าเกิดว่ากลัวไม่ได้หรือกลัวไม่ครบก็มัดรวมกันเลยก็ได้ค่ะละมาทีเดียว
นี่นุ้ยคนอื่นไม่เท่าไหร่ไอตัวหลังน่ากลัว <laughs> กำลังพิจารณาจะดูอะไร
อย่ามาคิดอะไรกับน้องกับนุ่งกับน้องกับนุ่ง ก็อยากจะให้ฟังเสียงเพราะๆไปด้วยเพราะว่ารายการเฮฮาปาร์ตี้ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่ตลกอย่างเดียว
อ๋อ ครับ ใช่ฮะ
นักร้องนี่ก็สลับกันมาได้เอามามั่วกับตลกก็ได้
อ๋อ อ๋อได้
ขอบคุณคุณตั๊กลีลามากนะครับวันนี้มาร่วมรายการเฮฮาปาร์ตี้ด้วยขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับผม อ๋ออะไรนะ
นิสัยเหมือนตะดมไม่ผิด ไปนู้นรอพักผ่อนตรงนู้นขอบคุณคุณตั๊กลีลา
ได้ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ แหมสุดยอด
ไปไหนก็จะไปกับทีมงานเราตลอด
จะบอกว่านักร้องเนี่ยนะเขาเป็นนักร้องมาก่อนที่จะมาเล่นตลกอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วครับ
ครับผมสมัยก่อนนี่ผมก็ปลื้มเพลงเขามากๆ
อ๋อมีหลายบทเพลง
แต่ตอนนี้เด็กมันเกิดมาเยอะไงวัยรุ่นอะไรกันเยอะแต่แฟนเพลงเก่าๆเขาก็ยังมีอยู่
ยังพอมีอยู่ถ้าแสดงที่ศาลาเฉลิมกรุงเมื่อไหร่จะซื้อบัตรกัน
เขาบอกว่าบทเพลงนี้นะทำให้โลกมันมีรอยยิ้มเกิดขึ้น
รุ่นนี้ชอบ อ้าวใช่
ถูกต้องครับ
อย่างการดูตลกก็เหมือนกันนะครับรายการเนี่ยฮะเฮฮาปาร์ตี้
ครับ
ตลกมีทั่วฟ้าเมืองไทยเอามารวมกันอยู่ในรายการนี้
ครับ
ครับ
ใช่ฮะ
อยากจะบอกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ชมอยู่ที่สตูนี่
ว่า
ครับ
ทำไมครับ
ขำไม่ขำก็ช่วยกันขำไปเถอะครับ
ทำไม
ตลกจะได้ไม่ตกงานฮะ
โอ
อ้าว้ นี่สำคัญ
ใช่
รอยยิ้มของท่านก็คืองานของตลก
ครับ
แต่ถ้าท่านยิ้มกันยากความลำบากก็จะไปเยี่ยมบ้านในพวกตลกนี่แหละครับ เล่นไม่ขำเนี่ยเขาจะจ้างมายืนเป็นนายแบบกันเหรอ
ใช่
เขาว่าการหัวเราะล่าเริงบันเทิงใจ
ใช่
ช่วยให้ท่านห่างโรคภัยไกลจากหมอ
ถูก
นับว่าเป็นยาดีที่หนึ่งพึงเพียงพอ
ฮะ
การได้หัวเราะย่อหย่อนผ่อนอารมณ์
ถูก
ให้ท่านหัวเราะกันนิดหน่อยทีมงานตลกคอยสรรสร้างความสุขสม
อะ
ให้ท่านมีแต่ความสุขคลายทุกตรมรักพวกผมน้อยๆให้นานๆเท่านั้นก็พอใจแล้ว
อย่าแคดแรดเนี่ยฮะ
เอาใจพี่น้องชาวอีสานด้วย
ใช่
มีไหมกลอนซึ้งๆหวานๆดึงใจคนดูอย่างนี้มีไหม
สักวาหน้าหนาวสาวนอน ไปหมดทั่วมุ้งจนยุงหนี ของนางร้ายกว่า DDT ยุงบินหนีไปหมดเพราะนาง
โอ้โห ก่อนตั้งแต่สมัยชวนชม
โอ้โห
ตรงนี้
ต้องกระแทกด้วยสักวา สักวาหน้าร้อนนอน
โอ้
รายการนี้ออกทั่วประเทศนะครับ UBC นี่ยิงจานดาวเทียมนะ
ว่าวสนามหลวง
อ๋ออย่าให้
หน้าร้อนเนี่ย
อย่าให้หยาบนะไม่เอา
ลมไม่เป่าว่าวไม่ขึ้นชักมึนหัว พอลมเป่าว่าวขึ้นแล้วลืมตัว
โอ้โห ก่อนไทยไปแล้วเนี่ยเอาต่างประเทศบ้างสิ
โอ้ก่อนต่างประเทศเหรอได้นะ
เขาท่องมาแล้วก็เดี๋ยวโป้งเหน่งเขาแปลให้
ลองฟังดู
ก็ได้ทะเลสบา ก็บาดวน โอเคโอเคโอเคมายืนใกล้ๆเดี๋ยวว่า
โอ้โห
มันดำมองไม่เห็นโอเคไปยืนตรงนี้ แบ่งครึ่งกัน
ไปโชว์ก่อนเต็มที่เลย
ใจอัน ใจอันใหญ่โตเหรอ
ไม่ได้เอามาเหรอ
เผลอไม่ได้ไปแอบนัดกัน
เอาโจ้ยท่องแล้วก็โป้งเหน่งแปลเป็นไทย
ถอก
โอเคโอเค
Aka ce ba wa yaya kazan ta haifu kai zakara baka zo suna ba.
ว่าไงครับ
ปากเหวลึกอย่านึกว่าปากเหวตื้น
เฮ้ย
ดีนะเอาคนแปลมาด้วย
In dai ko da zakara ba zai haifu ba sai da na mace zaka kuma da shaka gaba.
ปากเหวลื่นอย่าลงขดอกไปลองผัก
In dai kada kana hawan ne bai kamar saka kana ke ha cuk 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 ka ha bisa cukru.
ตกเหวหินปีนป่ายขึ้นง่ายนะ
Ton karshe shi kaga yana hawan bai hau kana jina kon kon zai za hau bisa kana ga ho.
ตกเหวรัก กระเสือกกระสนไปจนตาย
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยที่เขาแปลนะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ห้ามเขาเล่า
ห้ามทำไมเห็นกำลังมันอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้นี่ก็หลับหูหลับตาแปล พูดถึงนะคนแต่งกรเป็นนี่นะ
ครับ
แต่งกาบโครงกรเป็นส่วนมากก็จะแต่งเพลงเป็น
อย่างพ่อดมไง
โอ้โหพ่อดมชวนชื่นนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ใคร
พิษรักพิษณุโลกนี่แต่งให้พี่สีหนุ่มร้องมาแล้ว
ยอด
ประกอบภาพยนตร์เรื่องคนปีมะ
นั่นไงหลังจากร้องเพลงนี้จบก็ไปไงนั่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวสันติรออีกคนหนึ่งใกล้แล้วสันติรออีกคน
โอ้โห
เขาเรียกว่าคนมีวาสนา
กันยังไงวาสนาเนี่ยมันมีวาสนาร้องดีกับวาสนาสูงพอร้องไม่ดีนั่นไง เริ่มแล้วสันตินี่สันติเริ่มบอกเริ่มชาแล้วพักนี้ชา
เอาอย่างนี้
พิษโลก
พูดถึงเสียงเพลงนี่นะครับพ่อดมนี่เขาแต่งไว้หลายเพลง
เพลงอะไรมั่ง
เอาเพลงที่พวกเราร้องกันได้บ้างสิ
อ้าวถ้าเพลงพวกเรา
แล้วก็ร้องทุกคนทุกคนเลยนะ
ได้เลยครับ
เพราะว่ารายการนี้ตลกเยอะต้องแบ่งๆกันเล่น
ครับ
แล้วก็แบ่งกันร้องดีกว่าพวกเรา
ดีๆร้องกันได้ทุกคนใช่ไหมเพลงลูกทุ่งเนี่ยเอาลูกทุ่งเนี่ย
เดี๋ยวไอ้พวกผมเนี่ยได้หมดนะครับ
ครับ
เขาเนี่ย
คุณร้องได้ไหมครับเพลงพวกลูกทุ่งลูกกรุง
ลูกทุ่งผมชอบมากเลยครับ
ได้หลายแนวไหม
หลายแนวครับ
อ๋อสตริงก็ได้ไหม
สตริงก็ได้
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งก็ได้ครับ
หมอลำ
หมอลำสบายเลย
เพื่อชีวิต
ชีวิตใคร
จะ
เพื่อชีวิตของใครยังไง
อ๋อมันมีพวกงาคาราวานผู้พงศิษย์พี่เอ็กคาราบาว
อ๋อคุณร้องของแอดคาราบาวได้ด้วยแต่เอางี้แล้วกันเอาเป็นเพลงลูกทุ่งกันแล้วกัน
ได้ครับ
จะเอาเพลงอะไรครับ
ผมอยากจะฟังเพลงเสียน้ำตาที่คาฟู
คาเฟ่
เอาสัก
ชื่อเพลงยังเอาอะ
ของสอนเพชรสอนสุพรรณ
ให้ร้องทุกคน
ร้องทุกคนแต่คนละท่อน ใช้ไม้ตัวเดียวครับ
ไม้ตัวเดียว
ครับแล้วส่งกันไปท่อนท่อนท่อนเงี้ย
ส่งต่อกันไป
จบท่อนส่งไปเก็บเลยไม้ที่เหลือเก็บเลยนะครับ
เก็บ
อ่ะฮะเสียน้ำตาที่คาเฟ่นะครับ
เดี๋ยวฮะทานโทษเอาผมมายืนกระซากอะไรครับเนี่ย
อย่าอำกันอย่าอำกัน
อำมึงไม่หนีกูเท่าไหร่หรอก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะนะขอดนตรีครับเสียน้ำตาที่คาเฟ่นะฮะ
ผมลองขึ้นกันนะ
ท่อนหนึ่งแล้วส่งไม้ต่อไป
เรารักกัน
เยี่ยมยอดครับ
อยู่ ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
ได้ผ่านไป
เธอได้งานเดิน
เยี่ยม
เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้ งานทางบ้าน เป็นกรรมกร
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยใจแอน
มีอะไรวะ
ทำไมร้องกระต่ำจัง
ต่ำไปเหรอ
เพลงนี้สอนเพชรสอนสุพรรณฉายาก็ไอ้หนุ่มนาเสียงเด็ด
ใช่
ขอสูงกว่านี้หน่อยครับ
เอาสูงกว่านี้เหรอ
สูงกว่านี้หน่อยครับ
สงสัยจะขึ้นคีย์ผิด
ผมมันต่ำร้อง
ขอสูงกว่านี้หน่อยฮะ
สูงกว่านี้นิดครับ
ครับผมโทษทีโทษที
ครับผม
ได้ไหม
ได้ เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
ได้งานเด้ เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งานทางบ้านเฮ้ย
กินตูมตามเข้าไปเปล่าวะ
เฮ้ยทำไมมันต่ำจังอะ
นี่ถูกแล้วเนี่ย
มันไม่ได้มันต่ำมากผมร้องไม่ได้
โอ้โหจริงๆนะพี่หลุยส์ก็คนเสียงสูงเนี่ยเมื่อกี้เกือบปีนเลยนะเนี่ย
นี่ร้องคีย์อะไร
E flat แล้วเนี่ย
เปลี่ยนเป็นอีตักเลย
ก็ร้องไปแล้วเอามาทำไมอีกอะ
เสียงผู้หญิงไง
คีย์ผู้หญิงมันจะร้องยาก
พี่จอดแพ้คอ
โอ้โห
ร้องแก้
เป็นคนเสียงสูง แล้วก็ไม่บอกร้องได้จริงนะพูดเป็นเล่นไม่อยากเชื่อ เป็นไปได้ยังไง ไม่น่าเชื่อ อาจารย์ครับเอาสูงอันนี้หนะครับ
เพิ่มคีย์ไปครับเพิ่มคีย์ไป เต็มที่เลย
เรารักกัน
โหนละโหนละ
ด้วยกัน คนละ
เอ้า
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
ดีมาก
เธอได้งานแด่ เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหารโอ้ย
ส่วนฉันได้
โอ้โห
งานทางบ้าน เป็นกรรมกร
อะไรอ่ะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
กูร้องไม่ได้
โอ้โห เห็นไหมเนี่ยโจอี้ไม่ได้ร้องเลยเห็นไหม
เพียงที่ยืนด้วยครับ
เอาจะเปลี่ยนที่ยืน
ครับ
อยู่ก็ยืนตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวร้องก่อนเขาอยากให้ร้องก่อน
จะยืนตรงไหนอะ
ข้างในก็ได้ที่ไม่ใช่ใกล้ๆหัวร้านเนี่ย
อ๋อจะยืนตรงไหนก็ได้ไกลๆเลย
ใช่
โอเคครับพี่เดี๋ยวให้เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไป
เอ้า ดีมาก
มันมาอีกแล้วอ่ะ
จะตามอะไรมันนักหนาเนี่ย
มันจะได้ร้องก่อนผมไง
อ๋อ
อยู่ร้องก่อนเลย
ดีมาก
โอเค
เปลี่ยนเพลงเลยดีกว่าครับ ไม่เอาแล้วเพลงนี้เดี๋ยวมีเรื่อง
จะเอาเพลงอะไรฮะ
ชายเมืองสิงห์
เอาศิลปินแห่งชาติเลย
ครับผม
ชายเมืองสิงห์
ครับ
อยู่ร้องได้ไหมชายเมืองสิงห์
ผมชอบมากเลยครับ
เพราะชายเมืองสิงห์ดังเพลงอะไร
วันเอ้ย วัดบนพลูก็พอดพบคน
วัดเอ้ยวัดโบสถ์ปลูกข้าวโพดป๊อปคอร์น เฮ้ย เพลงนี้ คุณซื้อหน้าโรงหนังหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับหน้าโรงหนังครับ
ไม่ใช่ป๊อปคอร์นข้าวโพดสาลี
เอ้าสาลีเหรอ งงเอ้ย
ทำไมไม่รู้เรื่องเลยดำเว้ย
ดำดิ
อ่านไม่ออกนะ
ห้ามด่าพ่อแม่
อ๋อขอโทษขอโทษ
อ่านไม่ออก ที่ผม
อะไรวะ
โมโคมิชิเคเลเวเลอาเคตา ยาบีมามิคาเพร มายิโค เฮ ตาคิริเวเลตา
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
โอ้ยบอ โดเชีย
ยังไม่จบเหรอ
Yes โอ้ยบอ เดบเชีย Yes ลาโซโซนา เยมีนาโซมาโซเล
อ๋อจบแล้ว
อันนี้เป็นอันว่า
ชีโบ เซ
พี่ฮะ
พอแล้วมั้ง
คืนนี้จะจบไหมเนี่ยตี 5ยังไม่จบเลยเพลงคุณมันยาว
พอแล้ว
นี่ท่องสุดท้ายแล้วนี่ท่องคุกเลย
ไม่ได้แล้วพี่ปานเขาให้สรุปจบแล้ว
เขาไม่ยอม
ใครพี่ปานยิ้มแป้น
พี่ปาน
เอาละครับก็ขอขอบคุณปาร์ตี้จากนุ้ยเชิญยิ้มครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะยังมีตลกดีๆแบบนี้นะคะขำขันหันษาล้านลากันได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ในช่วงเวลาของเฮฮาปาร์ตี้วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
กำลังออกรถแต่แล้วก็หมดเวลา มองนาฬิกาก็หมดเวลาซะงั้นเวลามันหมดแล้วเราก็อดดูกัน รออีกนานไหมเฮฮาปาร์ตี้รออีกนานไหมเราถึงจะได้ดูกันเปิดทรูวิชั่นคงรอไม่นานหรอกพี่จำเป็นต้องงดเวลามันหมดพอดีต้องขอลาที่สวัสดี bye bye ต้องขอลาที่สวัสดี bye bye